ชุดใหญ่2ชุดครับวันนี้ ใหญ่ทั้งคู่ครับ hx 50 โคราชหมดเลยครับ2ชุด ชุดนี้เป็น 6hh ครับ195เทอร์โบตัวนี้ใช้เป็น hx 50นะครับ เก่านอก hx 50 เก่านอก ใช้โครงหลังตัวนี้เป็นเบอร์60ครับพร้อมอินเตอร์ แล้วก็ชุดใส่น้ำมันเกรดแยกมีท่อปูให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นท่อปู อันนี้อีกชุดครับ 6 SD 204 ตัวนี้ไปโคราชเหมือนกัน hx 50 เหมือนกันครับเป็นเก่านอกเหมือนกันตัวนี้ อันนี้ใช้เป็นโครงหลังเบอร์70นะครับเครื่องใหญ่ขึ้นก็ใช้ ไอตัวโครงเบอร์ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ2ชุดใหญ่ครับส่งวันนี้เลยวันจันทร์ โคราชวันเดียวน่าจะถึงครับพรุ่งนี้ อันนี้ลูกค้าจากอ่างทองนะครับเคยซื้อไปแล้วลูกหนึ่งลูกนี้ไปใส่ รถตีดินนะครับ95แรง แล้วพี่ก็บอกว่า มันมีอาการรั่วทาง ID นะครับส่งมาเช็คได้ก็เช็คเครื่องให้แล้วเรียบร้อย ปรากฏว่ายังปกติดีอยู่นะครับเปิดฝาเช็คให้แล้วไม่มีไอน้ำมันเครื่องออก ก็คิดว่าน่าจะตัวนี้ นะครับเพราะว่าของเดิมมันเล็กเกินไปเพราะว่ามันเป็นเทอร์โบเดิมติดรถอยู่นะครับเขาก็ใช้ของเดิมอยู่ ก็เลยให้อันนี้ไปลองนะครับให้ตัวไอรูน้ำมันไหลกลับมันใหญ่ขึ้น แล้วก็สั่งไปใส่อีกคันนึงด้วยครับเป็นรุ่นเดียวกันเลย นะครับกาเลต AR42 ตัวนี้เป็นตัวใบหลัง49มิลนะครับก็ใช้โครงหลังเบอร์4ของเรา ติดใจก็เลยสั่งไปอีกลูกหนึ่งครับสนใจก็ติดต่อได้ครับรถใหญ่รถเล็กเรามีหมดเลยนะครับ 0979527012 นะครับ